สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รายการที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวและกิจกรรมของแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกๆสัปดาห์ มาติดตามกันได้เลยว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้าง
สวัสดีปีใหม่ครับ เอ้ย
ส่วนคนที่เล่นอยู่กรุงเทพหรือว่าใกล้ๆกรุงเทพก็ขอให้สนุกครับ
เราจะเตรียมการฝึกซ้อมให้มันเหมาะสมกับน้องๆครับ น้องๆจะได้สนุกแล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเอเวอร์ตันกอนคันเวสค่ะ เย้ กัปตันทีมของแข้งเทพที่มาพบปะแฟนบอลนะคะ สวัสดีค่ะ
โอกาสดีแบบนี้ ไม่เคยมีนะ
ชนะอย่างเดียวคำเดียวเท่านั้นที่เราจะเป็นแชมป์
ต้องไหนคะต้องเยอะ
ตื่นเต้นมากครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแต่ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
Today we will get to try Thai traditional stuff.
Compound é em alé.
Tastes very good.
Yeah. So you can find it from
seven eleven.
เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย คุณขจร เจียรวนนท์ประธานสโมสร True Bangkok United ได้ให้เกียรติมากล่าวคำอวยพรแฟนบอลแข้งเทพ เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่นี้
อย่างแรกนะฮะต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่คอย มาเชียร์ True Bangkok United ตลอดนะครับ สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญ เฮฮาสังสรรค์กันให้เต็มที่นะครับแต่สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัย นะครับ แล้วก็กลับมาเชียร์ True Bangkok กันต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
รวมถึงโค้ชแบนทศตวรรณ ศรีปาน หัวหน้าผู้ฝึกสอนของเรามากล่าวคำอวยพรให้กับแฟนบอลทุกๆคนในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็โอเคปีใหม่ไทยครับก็อยากให้ ทุกๆคนนะครับก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยแล้วก็ไม่เมาถ้าเมาก็อย่าขับรถนะครับก็พยายามที่จะดูแลเพราะว่าอยากให้ปีใหม่เป็นเป็นปีที่ทุกคน มีสิริมงคลจากการที่ไปไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็ได้ รดน้ำดำหัวพ่อแม่หรือ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายแล้วก็ได้รับพรดีๆกลับมาโดยปลอดภัยอันนั้นสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เจอสิ่งดีในในในปีใหม่ไทยครับ
ต่อกันด้วยบรรยากาศของ True Bangkok United Summer Camp รุ่นอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา กิจกรรมที่ให้น้องๆเยาวชนมาฝึกฟุตบอลอย่างถูกวิธีกับทีมงานมืออาชีพของสโมสร นอกจากได้ความรู้ทักษะฟุตบอลแล้ว เรายังมีเซอร์ไพรส์เพื่อให้น้องๆและผู้ปกครอง เก็บความประทับใจจากกิจกรรมนี้กลับบ้านไปอีกด้วย มาชมกันว่ากิจกรรม Summer Camp ที่ผ่านมาของแข้งเทพวัยจิ๋วมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นวันแรกเราให้น้องๆและผู้ปกครองได้มีโอกาสสัมผัสกับห้องแต่งตัวของนักเตะแข้งเทพแบบสุด exclusive เพื่อมอบแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ที่มีความฝันในการเป็นนักฟุตบอล และมีโค้ชพีท จิราวัฒน์ไหลนานานุกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนของ True Bangkok United มากล่าวต้อนรับน้องๆ และผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ เรามาพูดคุยกับผู้ปกครองและน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรม True Bangkok United Summer Camp ถึงกิจกรรมที่ผ่านมา ความคาดหวังและความประทับใจในการฝึกฟุตบอลกับแข้งเทพ
สนุกครับ
เจอเพื่อนเยอะแยะ
สนุกครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆด้วยครับ ดีใจมากๆครับที่ได้มาที่นี่ครับ
วันแรกดีครับให้ให้เล่นเกมแล้วก็ให้ฝึกเอ่อให้ดีครับ ให้ให้ฝึกแบบสนุกครับ
ให้ฝึกพื้นฐานบ้าง เล่นทีมสนุกครับ การเลี้ยงบอลแล้วก็ทักษะครับ แล้วก็การคิดให้ไวครับ
ยังเหลือสี่วันไหวไหม
ไหว
นะครับ
ไหว
ไหวอยู่ครับ
จริงๆแล้วก็คือแค่อยากให้มาเพิ่มทักษะแล้วก็ basic basic การเล่นฟุตบอลของน้องค่ะ เพราะปกติแล้วน้องยังไม่มีพื้นฐาน basic ฟุตบอลมากเท่าไหร่
ต่อด้วยสัมภาษณ์โค้ชพีท จิราวัฒน์ไหลนานานุกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเยาวชนของ True Bangkok United ดีกรีโปรไลเซนส์และเป็นผู้ฝึกสอนหลักในกิจกรรม True Bangkok United Summer Camp
เราเน้นเรื่องอะไรครับในอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี
เอ่อก็จะเน้นเรื่องการเล่นเป็นทีมมากขึ้นครับ เล่นเป็นทีมที่ก็คือการให้ฝึกให้เขาตัดสินใจได้ดีขึ้น ก็เทคนิคน้องๆได้กันมาอยู่แล้วก็ครับจะมา พัฒนาเรื่องการเล่นเกมให้มันมากขึ้นครับ
แล้วเป็นไงครับน้องๆให้ความร่วมมือวันแรกจะต้องปรับหรือต้องแก้อะไรไหม
โอ้วันแรกเทคนิคน้องๆมาดีกันทุกคนเลยครับก็อาจจะแค่เพิ่มเรื่องวิธีการคิดวิธีการตัดสินใจไปให้น้องๆครับ
โอเคครับยังเหลืออีกสี่วันนะครับ
ครับ
ฝากเลยถึงน้องหน่อยอีกสี่วัน
ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเหมือนเหมือนอย่างวันนี้ครับก็เราจะเตรียมการฝึกซ้อมให้มันเหมาะสมกับน้องๆครับหลังจากนี้เราได้ประเมินน้องๆกันไปครบทุกคนแล้วนะครับก็น้องๆได้สนุกแล้วก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
True Bangkok United Summer Camp สโมสรได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆ ที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีโอกาสกระทบไหล่นักเตะแข้งเทพของเราอย่างใกล้ชิดที่สนาม True Stadium โดยเด็กๆ และผู้ปกครอง ได้มีโอกาสร่วมถ่ายรูปและขอลายเซ็นนักเตะของเราแบบ Exclusive
หัวหน้า Two one okay three two one.
ในวันสุดท้ายของ True Bangkok United Summer Camp เราพาแข้งเทพวัยจิ๋วมาฝึกฟุตบอลที่สนามซ้อมของสโมสร โดยให้น้องๆ ได้มีโอกาสลงวาดลวดลายในสนามซ้อมของแข้งเทพ โดยมีนักเตะของเรามาร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมรับเกียรติบัตรและของที่ระลึกสุดเซอร์ไพรส์จากแดนนี่ อินวินซิเบิล ผู้อำนวยการฝ่าย Academy ของ True Bangkok United เราพานักเตะแข้งเทพ True Bangkok United มากล่าวคำอวยพรถึงแฟนบอลแข้งเทพทุกคนในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้
ครับสวัสดีครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับก็เดินทางไปไหนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็กลับมาเจอกันในหลังปีใหม่ครับพวกเราจะทำความสุขให้กับแฟนบอลเหมือนกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม เล่นน้ำกันอย่างมีสติครับผม มีความสุขมากๆใน วันปีใหม่ไทยครับผมขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ครับก็ขอให้เล่นสงกรานต์อย่างมีสติแล้วก็สนุกสนานครับแล้วก็คนที่เดินทางกลับบ้านครับก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับส่วนคนที่เล่นอยู่กรุงเทพหรือว่าใกล้ๆกรุงเทพก็ขอให้สนุกครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยครับขอให้มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ครับ
ปิ้ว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  สวัสดีปีใหม่ครับ เอ้ย
กลับมาที่หน้าสนาม True Stadium เราไปพูดคุยกับแฟนบอลแข้งเทพก่อนเกมพบสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกรีโวไทยลีก และบรรยากาศความอบอุ่นกับกิจกรรม Meet and Greet โดยมีเอเวอร์ตันกอนคันเวสกัปตันทีมของเรามาพบปะกับแฟนบอลในครั้งนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเอเวอร์ตันกอนคันเวสค่ะ เย้ กัปตันทีมของแข้งเทพที่มาพบปะแฟนบอลนะคะ สวัสดีค่ะ
We can be champions. We have to believe this. We have to put in our mind. So support us. We need everyone from the, the share for us, okay?
สิ่งสำคัญก็คือการแชร์แชร์ความรู้สึกแชร์กำลังใจให้กับพวกเราในสนามในวันนี้นะครับเอ่ออย่างที่เขาบอกนะครับเหลืออีกแค่เจ็ดเกมถ้าชนะก็ แน่นอนเราก็เป็นแชมป์ ขอบคุณครับ
เป็นไงพี่วันนี้บรรยากาศถือว่าแมตช์ใหญ่หนึ่งแมตช์
คือมันต้องมาแล้วล่ะ วันนี้ยังไงก็แฟนแบงคอกผมว่าต้องมาให้กำลังใจจนกระทั่ง จบฤดูกาลเลยนะครับ เพราะว่า โอกาสดีกว่านี้สำหรับผมที่ดูแบงคอกมาตลอด ตั้งแต่สมัยเป็นมกรุงเทพนะ โอกาสดีแบบนี้ ไม่เคยมีนะ ที่เราจะต้องชนะชนะชนะโดยที่พึ่งตัวของเราเอง ผมว่า ปีนี้ดีที่สุดละ
วันนี้เราจะปาดคอสิงโต ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วพี่เหลือเจ็ดนัด
เจ็ดนัดเจ็ดนัดก็ ชนะอย่างเดียวคำเดียวเท่านั้นที่เราจะเป็นแชมป์ เราเราไม่ต้องไปสนใจบุรีรัมย์จะเป็นไงช่างเขาอยู่ที่ตัวเราแค่นั้น
คือต้องบอกว่าถ้ามองในมุมนักบอลเนี่ยกรอบเป็นข้าวเกรียบเลยนะนะก็ต้องให้กำลังใจส่งกำลังใจแล้วก็ให้ ทีมเราเนี่ย โฟกัสแบบนัดต่อนัด ผมเชื่อว่า เราทำได้ ปีนี้แหละเราทำได้สองถ้วยเลย
สองใบช่วยนี้
โอเค
โอเคครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โดยในแมตช์นี้เราพาน้องๆจาก True Bangkok United Summer Camp และน้องๆผู้โชคดีเข้าร่วมกิจกรรม True Player Escort โดย True Corporation ร่วมกับ True Bangkok United มอบโอกาสและแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ได้จูงมือกับนักเตะ True Bangkok United และการท่าเรือ เอฟ ซี ลงสนามในเกม Big Match สุดสัปดาห์ และยังได้ใกล้ชิดกับนักเตะแข้งเทพหลังเกม
วันนี้จะได้มาทำกิจกรรมอะไรเอ่ย
เอิมเอิมจูงมือนักเตะลงสนามครับ
ว้าวเป็นไงบ้างครับรู้สึกไง
รู้สึกตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกเลยครับ
คิดว่าอยากจับมือใครอยากจูงมือใครอ่ะ
เอิม สุพรรณครับ
เหรอพี่เชนเหรอ
พี่เชนครับ
ทำไมถึงชอบพี่เชน
เอิมเขาดู เท่ดีครับ เขาแมนดีอะ
โอเคครับแล้ววันนี้แบงคอกจะเจอกับท่าเรือ อยากบอกอะไรพี่ๆเขาบ้าง
เอิมเอิมอยากบอกว่าสู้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 ครับ เป็นกำลังใจให้ให้ครับ อยากให้เก็บสามแต้มในบ้านได้ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับพีท
มาจับมือพี่นักกีฬา
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจตื่นเต้นครับ
โอเคอยากจับกับใครที่สุด
พี่ไปเดวัต
พี่ไม้เหมือนกัน
อยากจับมือกับเอเวอร์ตันครับ
เอเวอร์ตันเหรอครับอ่าวันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแต่ผมก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
ครั้งแรกได้จับกับใคร
ครั้งแรกได้จับกับพี่เชนครับสุพรรณทองสงครับ
วันนี้สุดท้ายแล้ววันนี้เราจะแข่งกับท่าเรือใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากบอกอะไรกับพี่ๆนักเตะบ้าง
สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้อยู่ครับ
ครับผมเอาเว้นบอกเชียร์พี่เขาหน่อยเร็ว
ขอให้พี่ไม้เซฟเหนือๆครับ
โอเค
ขอให้พี่ไม้ ไม่เข้าสักลูก
โอเคครับ
ก็เนื่องในวันสงกรานต์ปีนี้ครับก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขมากๆครับแล้วก็ enjoy กับเทศกาล สงกรานต์เพราะว่าเราก็ไม่ได้เล่นน้ำแบบว่านี้มานานเพราะว่ามีแบบพวกช่วงโควิดอะไรประมาณนี้ก็อยากให้ สนุกแล้วก็ตอนนี้อากาศร้อนด้วยก็ได้สาดน้ำได้กลับบ้านได้กลับไปเจอญาติผู้ใหญ่ก็น่าจะ happy ครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม
ขอให้ทุกคนมีความสุขใน วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนี้นะครับผมเดินทางกลับไปบ้านไปหาครอบครัวก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ใช้วันหยุดให้มีความสุขแล้วก็คุ้มค่าที่สุดอยู่กับคนที่ตัวเองรักครับผมเดินทางปลอดภัยครับมีความสุขมากๆครับ นี่แน่เอ๊ะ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 
สวัสดีปีใหม่ไทยครับ ก็ขออวยพร ให้แฟนๆแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดทุกคนนะครับ มีความสุขใน โอกาส ขึ้นปีใหม่ไทยในสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ สนุก enjoy เต็มที่กับกับช่วงวันหยุดยาวนี้ แล้วก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเรื่องการเดินทางเรื่องการเล่นน้ำสงกรานต์อะไรต่างๆ ก็ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ แล้วก็กลับมาจากสงกรานต์ก็ตามเชียร์พวกเราต่อครับ
Hello guys, สวัสดีวันสงกรานต์ Happy New Year to everyone.
ปิดท้ายสัปดาห์นี้ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ด้วยเกมไทยชาเลนจ์เราชวนคู่ซี้แข้งเทพมาทดลองเอกลักษณ์ของความเป็นไทย มาดูกันว่าแต่ละคู่จะประทับใจอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับ Bassel Jradi here.
สวัสดีปีใหม่ Mahmoud Eid here.
Today we will get to try Thai traditional stuff.
How long have you guys been here in Thailand?
Uh, I've been here since August last year.
I've been here almost two and a half years, two and a half years now, yes.
And have you experienced uh, Songkran, which is Thai New Year, yet?
I have not been seeing it or uh, like uh, experience yet. Depend of the COVID, I have not been able to do it, but maybe this year, yeah, I will for sure.
So, as you might have known, we get some water guns available with this hot weather, and we got some powder that you guys get to try. You wanna try put your fingers to it? It smells good. Try. You can try. You can smell it. And normally, normally as a friendly stuff, you put it on your buddy's face.
Your buddy's face. Uh-huh, like this. <laughs>
Because Songkran uh, festival, normally you throw water, you put guns, and then this is the powder, just to make a friendly gesture
yes.
to each other. Okay, and now let's get the random pick. Who go first?
I can go first. Cooling powder. Very good, very good. Yeah, I have to be careful where I put it, right? <laughs>
And you can add to put some C P water on with the powder and try it on Saga.
Try it on Zaka.
Mm.
เย็นดิ
It's cold.
Yeah. Yeah, with this very hot summer, uh, this will help. For the boys, if you feel uncomf- uncomfortable for any part of your body, you might put it and to make it cool.
No, no, no. Sago with coconut milk.
Okay. This is the coconut milk.
Yeah.
So Thai, most of the Thai dessert are um, included by coconut milk. Sweet.
Yeah, it's good. It's sweet and coconut.
Okay.
Tastes like cereals.
Okay. Next.
Deep fried fish with herb and spicy sauce with rice. Mm.
Smell, smell first.
Very good, actually. Really good.
อร่อยไหม
Really good.
อร่อย
Yeah, yeah, I like it. Really good.
Zaga, wanna try?
Masaman, masaman curry with tender herb chicken. Tastes very good.
Yeah. So you can find it from
seven eleven. <laughs> Det är du, va? Nej, det är jag. Compound herb inhaler. This one is actually one of my favorite, the best one. Mm, very, very good. <clears throat> Oh, very good.
Now it's yours.
Thank you. <laughs> Thank you.
COVID, COVID.
<laughs> Happy Songkran Day.
Happy Songkran Day. I wish all the Thai people Happy New Year and uh, great success and good health.
And uh, stay healthy and take care of each other and enjoy the days.
Happy Songkran Day. Song Ha Hok Chet.
Happy Songkran Day twenty twenty-four.
Hello, Everton here. I do Thai challenge with
Vander Luiz.
How long have you guys been here in Thailand?
In Thailand, almost go to seven years, I think. We come together on two thousand seventeen,
Mm.
almost seven years.
And what do you guys know about Songkran?
Pew, pew! <laughs> A lot of water. <laughs>
You guys play before Songkran?
Yes, yes. We know it's about, I think, uh, New Year in Thailand, about something like this.
Mm-hmm.
And then we play sometimes.
And how was Khao San Road Wonder?
I never go, bro.
Milu.
Cannot.
Okay, so today we are going to play about uh, the game about Thai. Okay, pick one.
Mua.
<laughs> Noodle with, ten, with chicken curry.
ไอ้เวิร์ด
<laughs>
อร่อยไหม
คิดถึงเชียงราย
อร่อยมากอร่อยมาก
คิดถึงเชียงรายไหม
Yes.
Yes. You missing เชียงรายเหรอ
No.
Have water? <laughs> No, herbal Yellow formula herbal. Yeah.
Good, good.
This is good. This my daughter like. I know, my, my daughter used this a lot, my friend. I say no. This is good.
How was it?
Good.
How do you feel?
Can breathe better. Can breathe better. Very good.
Traditional Thai dessert.
Thai dessert.
อ๋อ Thai dessert
โอ้ a lot dessert.
Which one's the best?
Portuguese from Brazil. Similar, similar.
อืม
อร่อยมาก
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 Good. Very good. ต้องยออร่อยมาก
Red curry pork omelette. Good. I eat in seven eleven, my friend. This one, this good, but too much spicy. Need no die. คำโตโต
From หัวโต
No what อร่อยมาก Very good.
Compound แอบเงเล
อะไร
Compound. Compound.
Good. Very good. From seven eleven.
Sweet mung mung bean pork mama with taro coconut tau suan. Mm. Oh, good.
บูดบูดเรือบูด
Very good. อร่อยมาก Today we try some traditional Thai things. อร่อยมาก Very good นะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับ
สำหรับ True BUFC ที วี สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ